สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JMaxx นะครับกับเกม Call of Duty Mobile ในวันนี้ เอาละครับวันนี้นะผมก็จะมาสอนหรือว่ามาแนะนำมาบอกวิธีการซื้อตัวละครแคนนะครับตัวละครในแคนนะครับผมเผื่อใครที่ซื้อไม่เป็นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้นะครับผม วันนี้นะครับ แคนของผมนะครับสำหรับ บัตรซื้อ ชิ้นส่วนนะครับของตัวละครของผมก็ได้ครบแล้วนะครับผม แล้วเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าซื้อกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็เข้าไปที่แคนนะครับผม เข้าไปในแคน แล้วก็ไปที่ร้านค้าครับผม วันนี้มันตัดยอดนะ วันนี้ตัดยอดสัปดาห์ผมได้5,720นะครับผม สำหรับ ตรานะครับตราเอาไว้ซื้อ ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนของตัวละคร ตัวโรนินตัวนี้ นี่เลยนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่93ใบนะครับ ผมจะซื้อเพิ่มนะครับกดที่ตรงตรานี้เลยนะครับ แล้วก็บวกไปครับผม ผมขาดอยู่7ใบเนาะบวกไปกดบวกไป7ใบเป็นเงิน 3,500 นะครับผม 3,500 ตาเหรียญนะครับเหรียญกด ไปครับผม ปั๊บ ได้มา7อัน ตอนนี้น่าจะครบแล้วนะครับ กดกลับไป เราไปดูที่ช่องเก็บของครับ ไปที่โหลดเอาครับผม ไปที่ช่องเก็บของ แน่เห็นไหม ชิ้นส่วนโรนิน100นะครับ ครบเรียบร้อยครับผม เวลาเราจะซื้อนะครับเมื่อเราครบ100ชิ้นแล้วนะครับ เวลาเราจะ แลกนะครับให้เรากดตรงคำว่า sharp นะครับผม CRAFT นะครับ sharp กดเข้าไปครับผม ปั๊บ ได้มาแล้วครับผมสำหรับโรนินฮูเกอร์นะครับฮูเกอร์ ได้มาแล้วสำหรับตัวละครนะครับแต่ยังไม่ได้ หมวกนะครับผม เงินซื้อหมวกยังไม่ครบนะครับผมได้ตัวละครมาแล้วแล้วก็กดไปรับไปต่อเลยกดไปต่อครับผม นี่ กดไปต่อเรียบร้อย เราไปดูที่โหลดเอาตัวละครกัน นี่มาแล้วครับผมมาแล้ว โรนินของเรากว่าจะได้นะครับผม เลือดตาแทบกระเด็นเล่น โคตรนานโคตรเยอะกว่าจะสะสมชิ้นส่วนได้นะครับ โอเค ได้มาเรียบร้อยครับผมสำหรับโรนิน ขาดแค่หมวกนะครับผม ผมต้องการแค่หมวกผมก็ พอแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำวิธีการซื้อตัวละครในแคลนนะครับผมใครที่ บัตร ใครที่ชิ้นส่วนครบแล้วก็ไปซื้อไปแลกกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง JMaxx ด้วยก็แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ